เราไม่เข้าใจว่าเขาจะทำแบบนั้นทำไม
พอกลัวแล้วมันก็เริ่มไม่อยากมาโรงเรียนแล้ว
ไม่ต้องแกล้งกันด้วย
ถูกมองว่าผิวขาวซีดเหมือนผี หรือว่าถูกขังอยู่ในห้องน้ำค่ะ
โดนทุกคนมองว่าเราผิดเพศ แล้วก็ทำร้ายร่างกาย
มาเรียนไหมวะโรงเรียนนี้เขาชายล้วนกันนี่หว่า
เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่ๆเขาก็เดินมาตบ เหมือนโรงเรียนไม่ใช่ safe zone อีกต่อไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพอยแล้ว มึงอะอยากได้ก็ไปเก็บเอา
เด็กที่โดนบูลลี่จะเกลียดโรงเรียน ไม่อยากมาโรงเรียน ซึมเศร้า จนถึงฆ่าตัวตาย
คนจะรู้ว่ามันรุนแรงก็ตอนเป็นคลิปในโซเชียล แล้วทำได้แค่กดแชร์
แต่ยังมีคนที่ช่วยเราได้
คนที่อยู่ในโรงเรียนของเรา และอยู่ในโรงเรียนของทุกคน
คนที่ตัวใหญ่กว่า
คนที่แข็งแรงกว่า
มีหัวใจที่ใหญ่กว่า
คนที่เป็นรุ่นพี่
คนที่เป็นรุ่นใหญ่
Nanyang ขอฝากความหวังกับรุ่นใหญ่ ช่วยดูแลเพื่อนๆ บูลลี่ในโรงเรียน หยุดได้
เฮ้ยหยุด
ด้วยนักเรียน
รังแกคนอ่อนแอไม่ใช่คนเข้มแข็งหรอก
เลิกเหยียดเพศ เลิกล้อเลียนรูปร่าง
รุ่นใหญ่ ดูแลไม่ใช่รังแก
Nanyangรุ่นใหญ่ ใส่ให้เต็มที่